จังหวัดลพบุรีค่ะผลักดันการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นหนึ่งกิจกรรมในการขับเคลื่อน softpower ตามนโยบายรัฐบาลเพื่อสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นค่ะ ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 เพื่อติดตามความก้าวหน้าการจัดกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบเพื่อให้การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 เป็นไปอย่างสมพระเกียรติอีกทั้งเป็นการอนุรักษ์ประเพณีของจังหวัดลพบุรีสอดคล้องกับการขับเคลื่อน softpower ของรัฐบาลซึ่งหน่วยงานต่างๆได้รายงานถึงความคืบหน้าทั้งกิจกรรมก่อนการจัดงานระหว่างการจัดงานและกิจกรรมสนับสนุนการจัดงาน ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าจังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 ในวันศุกร์ที่ 9 นะคะจนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 รวม 10 วัน 10 คืน ซึ่งในปี 2567 นี้นะคะก็เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา ดังนั้นการจัดงานค่ะก็จะมีกิจกรรมให้สอดคล้องกับวโรกาสมหามงคลนี้ด้วยส่วนกิจกรรมอื่นๆจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อีกทั้งยังเป็นการตามรอยละครดังเรื่องพรหมลิขิตที่มีการกล่าวถึงเมืองละโวธานีในบ้านหลวงรับราชทูตบ้านวิชาเยนอยากให้ทุกท่านนะคะได้มาชื่นชมกับความงามของพระนารายณ์ราชนิเวศโบราณสถานใกล้เคียงและกิจกรรมสำคัญต่างๆในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช